ดวงราศีกรกฎปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมตัวรับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ชาวราศีกรกฎปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นปีที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะมีทั้งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากมาย ดังนี้ค่ะ ภาพรวมดวงชะตา ครึ่งปีแรกอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปหรือต้องเผชิญกับปัญหาที่แก้ไขได้ยากอาจมีเรื่องให้ต้องกังวลใจและรู้สึกอึดอัดใจบ้าง ครึ่งปีหลัง สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายและมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คว้า ด้านการงาน ครึ่งปีแรกอาจมีการปรับเปลี่ยนงานหรือต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ก็เป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครึ่งปีหลังการงานจะราบรื่นขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนโต ควรวางแผนการเงินให้ดีเพราะอาจมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง มีโอกาสลงทุนในธุรกิจส่วนตัว ด้านความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์อาจมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าหากทั้งคู่สามารถผ่านไปได้ด้วยดีความรักจะยิ่งแข็งแรงขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่แต่ควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎ อดทน ปีนี้เป็นปีที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นอย่างมาก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ ดูแลสุขภาพ อย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้แข็งแรง วางแผนการเงิน ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบเพื่อให้มีเงินเก็บสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน สิ่งที่ควรระวัง ความเครียด ความเครียดอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณได้ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ความขัดแย้ง อาจมีปากเสียงกับคนรอบข้างควรใจเย็นและพยายามแก้ปัญหาด้วยเหตุผล สุขภาพ ควรตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ